มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตและที่ตั้งมี 4 วิทยาเขต 1. วิทยาเขตท่าพระ เลขที่ 31 ถนนหน้าพระลาน แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพ 2. พระราชวังสนามจันทร์ เลขที่ 6 ถนนราชมรรคาใน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม 3. เมืองทองธานี เลขที่ 80 ถนนป๊อปปูล่า ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี และ 4. สารสนเทศเพชรบุรี เลขที่ 1 หมู่ 3 ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เกณฑ์เข้ารับการเรียนต่อมหาวิทยาลัยศิลปากร รับทั้งหมด 4 รอบ ได้แก่ 1. รอบ TCAS Portfolio รอบสะสมผลงาน 2. TCAS เฉพาะวิชา 3. TCAS รอบ 2 รอบโควต้า 4. รอบรับตรงอิสระ วิทยาเขตท่าพระ เปิดสอนด้วยกัน 4 คณะ 1. คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ ปี 2 ถึงปี 5 2. คณะสถาปัตยกรรม ปี 1 ถึงปี 5 3. คณะโบราณคดี ปี 2 ถึงปี 4 และคณะมัณฑนศิลป์ แนวทางการประกอบอาชีพหลังเรียนจบคณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ 1. สามารถเป็นนักศิลป์ นักออกแบบ นักโฆษณา คณะสถาปัตยกรรม สามารถเป็นนักออกแบบอิสระ สถาปนิก นักออกแบบโฆษณาและสื่อสิ่งพิมพ์ นักออกแบบตกแต่งภายใน 3. คณะโบราณคดี สามารถเป็นนักโบราณคดี ภัณฑรักษาพิพิธภัณฑ์ และมัคคุเทศก์ 4. คณะมัณฑนศิลป์ สามารถเป็นนักออกแบบเครื่องแต่งกาย นักออกแบบพิพิธภัณฑ์ กราฟิกดีไซเนอร์ วิทยาเขตเมืองทองธานี สาขาที่เปิดสอน 1. สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจ ปี 4 2. สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการออกแบบ และ 3. สาขานิเทศศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการออกแบบ สามารถประกอบอาชีพเป็น 1. นักออกแบบการ์ตูน ออกแบบเครื่องแต่งกาย และนักออกแบบทั่วไป สาขานิเทศศาสตร์ สามารถประกอบอาชีพ 1. ดารา 2. นักข่าว และ 3. บรรณาธิการ วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ เปิดสอนคณะอักษรศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ คณะนิเทศศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ คณะมัณฑนศิลป์ ปี 1 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ปี 1 ถึงปี 2 คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ปี 1 คณะอักษรศาสตร์ แนวทางการประกอบอาชีพ เช่น 1. นักข่าว 2. นักเขียน 3. ดารานักแสดง 2. คณะศึกษาศาสตร์ เช่น 1. ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา นักวิชาการศึกษา คณะเภสัชศาสตร์ 1. เภสัชกร 2. นักพัฒนาผลิตภัณฑ์ 3. นักพัฒนายา คณะวิทยาศาสตร์ 1. แพทย์ 2. ครูอาจารย์ สาขาวิทยาศาสตร์ 3. นักวิทยาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม 1. วิศวกร 2. วิศวโยธา 3. วิศวะไฟฟ้า วิทยาเขตสารสนเทศ เปิดสอนคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร คณะวิทยาการจัดการ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร คณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร สามารถประกอบอาชีพ เช่น 1. สัตวบาล 2. นักวิชาการเกษตร และ 3. กรมป่าไม้ คณะวิทยาศาสตร์การจัดการ เช่น นักการเงิน นักธุรกิจ และเลขานุการ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เช่น นักคอมพิวเตอร์ โปรแกรมเมอร์ นักออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์